สวัสดีทีมแม่ทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่ออย่างที่ทราบกันเมื่อเช้านี้น้องลิซ่าของเรานะคะ ได้ขึ้นโชว์เทศกาลดนตรีการกุศล Global Citizen ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ เริ่มต้นการแสดงกับเพลงลาลิสา แล้วก็มีโชว์เพลงใหม่ด้วยนะคะ กับ Moonlit Floor ค่ะ ที่จะเผยแพร่ในวันที่ สาม ตุลาคมที่จะถึงนี้ แน่นอนว่าแฟนๆ ต่างก็ใจฟูกันหนักมากนะคะ เพราะว่าเพลงนี้ลิซ่ามีเสียงที่ไพเราะหวานฉ่ำหนักมาก แฟนๆ นะคะ ยกให้เป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่ชื่นชอบมากๆนะคะ นับตั้งแต่น้องลิซ่าได้ปล่อยเพลงมากันเลยทีเดียวค่ะ แฟนๆ ก็ชี้ตรงกันนะคะ บอกว่าชอบทำนอง ชอบเนื้อร้อง ชอบเสียงดนตรีช่างเหมาะกับเสียงลิซ่ามากๆเลย
แล้วทีนี้นะคะทางทีมแม่ไทยอินเตอร์นานาชาติค่ะ
ต่างก็ชี้แสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ บอกว่าเนื้อเพลงของลิซ่ามีความหมายที่ดีมากๆเลยนะ เป็นเหมือนความรักอันหอมหวานคนข้างรักอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีแฟนๆ นะคะ ต่างก็เชื่อมโยงกันไปหาหนุ่มคนนี้ แน่นอนว่าก็คงหนีไม่พ้น CEO Frederic อาโนนะคะ ผู้ที่ไปรับประทานอาหารด้วยกันที่นิวยอร์กที่แฟนๆ ได้เจอตัวแล้วก็ได้ถ่ายลงโซเชียลได้มาอวดกันนั่นเองประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่น้องลิซ่าจะขึ้นโชว์ในเวทีนี้ แฟนๆ ต่างก็คาดว่า นี่อาจจะเป็นการยืนยันหรือไม่อย่างไร เพราะความหมายเพลงนี้ แฟนๆ ก็อดที่จะไม่สังเกตเนื้อเพลงไม่ได้นะคะ ก็บอกว่าฉันสงสัยกับประโยคที่ว่าหนุ่มฝรั่งที่มีตาสีเขียวทำให้ฉันสะดุดรักอะไรประมาณนี้ค่ะ แฟนๆ ก็มองหาแล้วว่าหนุ่มฝรั่งเศสคนนั้นคือใครที่มีดวงตาสีเขียวอะไรประมาณนี้ แล้วทางทีมชาวเน็ตนะคะ ก็ถึงขั้นไปซูมดูตาของหนุ่ม CEO Frederic อาโนกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ต่างก็คาดเดากันไปในต่างๆ นานานะคะ ต่างก็บอกว่าเนื้อหาเพลงนี้ฉันฟังแล้วเขินยังไงก็ไม่รู้ เป็นคนคลั่งรักมากเนื้อเพลงใหม่ของลิซ่ายังไงกันนะ โคตรดีเลยชอบมาก เนื้อเพลงนี้ทำฉันเขินมาก หนุ่มสาวฝรั่งเศสส่วนมากก็จะมีตาสีฟ้าและตาสีเขียว ซูมดูสีตาของ CEO Frederic แล้วเป็นสีเทานะ เนื้อเพลงใหม่ของลิซ่า in love สุดๆ คนคิดเนื้อเพลงนี้คือ genius สุดๆเลยนะ พ่อหนุ่มตาสีเขียวน้ำทะเลคนนั้นคือใครกัน และเนื้อเพลงน่ารักมากเลย หวานมาก ขอบคุณลิซ่าที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาทำให้คนโสดฟังอะไรประมาณนี้นะคะ ตั้งตารอกันได้เลยนะคะ ในวันที่ สี่ ตุลาคม เจ็ดโมงเช้าเวลาไทยบ้านเรานะคะ